สำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 27 กรกฎาคม ดาวศุกร์ จะจรไปเป็นเกษตรธิบดีในเรือนปุตตะ ดังนั้นกัมมะปุตตะ ก็คือคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย บุตรบริวารในช่วงนี้จะส่งเสริม ให้เรามีโอกาสดีๆลูกน้องที่เคยดื้อเคยไม่เชื่อฟัง ก็จะนำเงินนำโอกาสนำการงานนำความสำเร็จมาให้เราได้ หรือลูกหลานที่เคยดื้อเคยทุกข์กับเรา ช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่เขาจะนำความสุขให้กับเราได้ สิ่งสำคัญการงานที่ท่านทำในช่วงนี้ถือจะเป็นช่วงโอกาสดี เป็นช่วงโอกาสที่ บริวารจะสามารถนำพาให้ การงานของเรามีการต่อยอดมีความสำเร็จโดยเฉพาะถ้าผู้ที่เป็นข้าราชการมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งลูกน้องบริวารก็จะส่งเสริมให้เรามีความเติบโตมีความสำเร็จในภารกิจหลายๆอย่างได้จากที่เราเคยทุกข์ดังนั้นคนที่เกิดในราศีมังกรทุกรอบในช่วงนี้ สิ่งสำคัญ การที่เราได้ดาวดีได้ดาวมงคลมาหนุนในดวงชะตาชีวิตเราก็จะต้องมีอะไรมีพลังบวกมีเทพเจ้าที่มาช่วยเหลือที่จะมาส่งเสริมให้ฐานชีวิตของเราเป็นมงคลนั้นคนที่เกิดราศีมังกรว่าท่านช่วงนี้ควรมูและขอพรเทพเจ้าอะไร คนที่เกิดในราศีมังกรทุกรอบในช่วงนี้ เทพเจ้าที่หนุนส่งในเรื่องของการงาน ความสำเร็จความเป็นมงคลนั้น ท่านจะต้องมาไหว้เทพเจ้าแห่งเงินตราและโชคลาภองค์หยกที่ใหญ่ที่สุดที่พุทธสถานจีเต็กลิ้มจังหวัดนครนายก เทพเจ้าแห่งโชคลาภองค์หยกนี้นะครับเป็นเทพเจ้าที่ส่งเสริมให้เราทั้งฐานะการเงินทั้งหน้าที่การงานวาสนาโอกาสดียิ่งโดยเฉพาะมาขอพรแล้วลูกน้องหรือบริวารจะนำพาประโยชน์ที่ดีมาส่งเสริมในดวงชะตาชีวิตของเราในช่วงมหภาคคือช่วงโดยรวมดาวใหญ่ในช่วงนี้อยู่ในตำแหน่งไม่ดีเศรษฐกิจบ้านเมืองโอกาสต่างๆสังคมลำบากแต่เรามาจับจังหวะดาวเล็กๆที่โคจรและใช้จังหวะดาวเล็กนี่แหละส่งเสริมให้ชีวิตของเรามีความเป็นมงคล ดังนั้นก็ขอให้คนที่เกิดในราศีมังกรทุกรอบจงสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนับจากนี้เป็นต้นไปครับ